แดนดินถิ่นใต้ อำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลา หากใครเคยสัญจรไปมาผ่านทางถนนสายเอเชียแถวนี้ ท่านอาจจะได้หันไปมองเห็นภูเขาลูกหนึ่งที่มีลักษณะเว้าเว้าแหว่งแหว่ง นั่นแหละค่ะ คือเขาคูหา
สวัสดีค่ะอุ๋งค่ะ
สวัสดีค่ะฟ้าค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าบ้านคุณลุงเงี่ยมขุนเพชรแล้วนะคะ
ซึ่งท่านก็เป็นประธานสภาวัฒนธรรมของอำเภอรัตภูมิเราค่ะ
เชิญข้างใน
ลุงเนียมคะ เขาคูหามีความสำคัญต่อวิถีชีวิตของชาวบ้านอย่างไรบ้างอะคะ
สมัยก่อนสมัยที่เกษตรกรชาวนาเรารอบๆภูเขาเนี่ยต้องไปเอาขี้ค้างคาวเอามาทำเป็นปุ๋ยโดยไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมี แล้วก็ สำคัญในเรื่อง สายน้ำสายน้ำมันไหลผ่านใต้ภูเขา เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาคือปลาทุกชนิดก็เรียกว่า มันมันมากอยู่ในในในถ้ำ
ลุงเงี่ยมอยากฝากอะไรถึงคนรุ่นหลังบ้างคะ
ก็อยากฝากความสำคัญของภูเขาไว้ให้มันคนรุ่นหลังเห็นเรื่องความสำคัญของภูเขาคูหาคือเป็นเอกลักษณ์เป็นสัญลักษณ์ของตำบลคูหาใต้ชื่อว่าเขาคูหาเห็นไหม
เมื่อได้เจอความหมายของคำตอบอาจฟังดูเข้าที แต่ที่จริงความลับของคำตอบคือคำถามต่อไป มันคือคำถามต่อไป แล้วฉัน
จากบ้านลุงเนี่ยประมาณ แปดร้อย เมตร ตอนนี้เราก็มาถึงเขาคูหาแล้วล่ะค่ะ
และที่เห็นอยู่ทางโน้นคือทิศเหนือของเขาคูหาค่ะ ซึ่งเมื่อประมาณ ห้าสิบ ปีก่อนได้มีการระเบิดหินค่ะ
เขาคูหา เป็นภูเขาลูกโดด พื้นที่ภูเขาเป็นหินปูนในยุคเพอร์เมียน เมื่อประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านปีมาแล้ว และมีพื้นที่ประมาณ สอง ตารางกิโลเมตร สำหรับชื่อเขาคูหานั้น มาจากชาวบ้านได้นำงัวหรือเรียกว่าโค ไปล่ามไว้ใกล้ๆภูเขา แล้วงัวมักจะโดนเสือจับกินอยู่บ่อยๆ จึงเรียกที่นี่ว่าเขาโคหายต่อมา และชื่อก็เพี้ยนเป็นเขาคูหา
บนนี้เราจะเห็นหินที่เป็นผลึกแวววาวแบบนี้อยู่เกลื่อนกลาดไปหมดเลยค่ะ
นี่ก็คือผลึกแคลไซต์นะคะ ซึ่งเป็นรูปแบบหนึ่งของหินปูนนั่นเองค่ะ
แล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้น ฉันก็ได้เจอคำตอบดังใจ แต่มันไม่ได้มีเพียงคำตอบเดียวนั้น คำหนึ่งคำอาจพาไปไกลแส นไกล
ถึงแล้วเขาคูหา
ค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะลงไปที่ถ้ำกันนะคะ เมื่อมีภูเขาก็ต้องมีถ้ำและถ้ำที่นี่ก็ไม่ธรรมดาเลยล่ะค่ะ
ซึ่งก็จะมีสายน้ำไหลทะลุผ่านใต้ถ้ำมาค่ะ
สำหรับสายน้ำคู่ชีวิตนี้นะคะ ก็คือคลองห้วยวันค่ะ ซึ่งถ้าไหลผ่านถ้ำนี้ไปจะเรียกว่าคลองตะเคียนค่ะ ท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าเขาคูหายังคงมีความสวยงามและความอุดมสมบูรณ์
พวกเราก็ได้แต่หวังว่าเขาคูหาจะอยู่คู่กับอำเภอรัตภูมิตลอดไปค่ะ
แม้ว่าวันเวลาจะผ่านไป มีเทคโนโลยีมากมายเข้ามา และมีผู้คนหน้าใหม่มาตั้งรกรากถิ่นฐานเพิ่มขึ้น เขาคูหาก็ยังคอยให้บริการทรัพยากรธรรมชาติ ที่ยังคงหลงเหลืออยู่ให้กับทุกๆคน หากเราอยากให้เขาคูหายังคงอยู่เป็นตำนาน ทุกๆคนต้องร่วมกันดูแลรักษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อยู่ร่วมกับธรรมชาติ และใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า เพื่อให้เขาคูหายังคงอยู่คู่กับอำเภอรัตภูมิต่อไป ดังคำขวัญของอำเภอรัตภูมิที่ว่า ถิ่นดินแดง แหล่งผลไม้ดก น้ำตกเจ้าฟ้า ภูผามีตำนาน ประตูผ่านสู่ชายแดน